เนาะ Long E นะคะ long E ก็คือเสียง E นะคะ เสียง E นะคะ เสียงเขาก็คือเสียง E นะ เขียนด้วยนะ EA นะ เขียนด้วย EA นะคะ ออกเสียงว่า E นะคะ ออกเสียงว่า E นะ P E อันนี้สะกดไปเลยนะ อันนี้ก็คือสระผสม E กับ A นะคะ ออกเสียงเป็น E นะคะ E นะคะ P E นะคะ P E นะคะ P S E นะ สะกดไปเลยนะ E นะ T E T นะคะ Fl Fl E นะคะ Fl E นะ flea flea นะ ตัว L นะ แตะลิ้นขึ้นไป fl fl E flea flea นะ ต้องมีแบบลิ้นแตะขึ้นไป แล้วก็เสียง F flea flea นะคะ P P ตัว P P P เบาๆ P L E plea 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 อันนี้ flea flea อันนี้ p flea plea plea นะคะเสียงนี้ e นะคะ เสียง e แล้วก็บวกด้วย ch นะคะ บวกด้วย ch นะคะ เป็น t t t e t e t นะคะ เป็น it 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 นะ E t E t it it ch นะคะ เสียงเขาจะเป็น t t t จะลงมาแบบครั้งหนึ่ง t t t แบบนี้นะคะ ลิ้นแตะ ลิ้นแตะขึ้นไปด้านบนเนาะ ตรงฟันนะ ตรงเหงือก เออ แล้วก็วางไว้แบบนี้นะคะ เผื่อใครยังออกไม่ได้นะ แล้วเวลาจะเอาลมออกมากระดกลิ้นลงมานิดนึงนะคะ ลิ้นเป็นฟันแบบนี้นะคะ แตะไว้ตรงฟันนะ แตะไว้ตรงฟันแบบนี้เนาะ เวลาจะเอาลมออกมากระดกดึงลิ้นลงมานิดนึงนะคะ ให้มีช่องลมออกนะ อ่ะ มือข้างล่างเป็นลิ้นนะ มองเห็นไหม แบบนี้มันก็จะออกมานะคะ eat eat it it b it beat beat นะคะ eat eat นะคะ eat it p eat pete pete นะคะ eat eat it eat r ตัว r นะคะ r นะคะ ลิ้นไม่แตะส่วนใดของปากนะคะ r eat reach reach นะคะ reach นะคะ eat eat it eat it นะคะ t it นะคะ อ๋อ teat teat นะคะ eat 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 bl bl นะคะ bl bl eat นะคะ bl eat bleach bleach โอเคป่ะ bleach นะคะ eat <coughs> eat eat นะคะ eat eat นะคะ p l ไม่ใช่ p l ตัว R นะคะ r r <coughs> กระดกลิ้นขึ้นนะ กระดกลิ้นขึ้น แต่ว่าลิ้นเนี่ยไม่แตะส่วนใดในปากนะคะ จะเป็น p r eat p eat preat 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 ลิ้นไม่แตะเพดานปากนะคะนะไม่งั้นมันจะเป็นตัว L นะคะ b l ข้างบนนะคะ b l b l eat breathe bleach bleach นะคะอันนี้ก็จะเป็น p r p r eat preat preat นะคะอ่ะอันนี้ e d e d นะคะ eat eat b eat beat beat นะคะ e d e d eat นะคะ <coughs> l eat lead lead e d e d eat r r นะคะตัว R r r eat นะคะ read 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 นะคะ read.